เฮ้ยอะไรมันดังอะเนาะเฮ้ยเฮ้ยอะไรมันดัง มันมีเหล็ก มันมีเหล็กดังแก๊ก น็อตหลุดปะเนี่ย ทุกคนน็อตเหมือนน็อตหลุดเสียง
ทีแรกก็ไม่ค่อยกลัวเนี่ยสักพักคนนี้ เอาซะแบบผมหลุดไปแล้วอะโอ้โหดูที่ปากซี่แบบมือสั่นหมดแล้วอะตอน
เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผม The Fast Bike นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลองขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่เสียวที่สุดในโลกกันชิงช้าแบบนี้ ซึ่งซึ่งในลัคเนาเนี่ยตอนนี้กำลังมีงาน exhibition อยู่ที่หนึ่งเป็นงานที่แบบเอ่อเป็นงานที่เป็นส่วนเป็นงานที่คือถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็นงานงานเดือนสิบแถวใต้เราแถวแถวใต้บ้านผมอะงานเดือนสิบที่จะมีชิงช้าสวรรค์ไวกิ้ง ทอร์นาโดอะไรนู่นนี่นั่นมารวมกัน แล้วก็มียิงปืนปาเป้าลูกโป่ง แล้ววันนี้ผมจะลองพาพวกคุณทุกคนไปดูกันจะพาทุกคนไปไปดูกันว่าชิงช้าสวรรค์ที่เร็วที่สุดในโลกมันเป็นยังไงกัน โดยที่จะมีรุ่นน้องไปร่วมเล่นกับเราด้วย enjoy กับเราด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน บรรยากาศทางไปงานนะครับดู อันนี้คือ มีเทพเจ้าเดินอยู่ด้วย ดูดิ อุ้ย เกือบนิดเดียวเกือบชนเทพเจ้าอ่ะตะกี้เกือบชนยานพาหนะของเทพเจ้าแล้วอ่ะ ไม่งั้นผิดกฎหมายเลยนะ โดนจับประหารเลยนะ เราไม่เดินไปนะครับ เราจะนั่งรถไปกลัวผอมเดี๋ยวไขมันในแคลอรี่ในตัวมันจะลดอีก เนี่ยแต่ละคนก็สมบูรณ์กัน กลัวว่าจะน้ำหนักลดก็เลย นั่งออโต้ริกชอไป ใช่ไหมเทพเจ้าซาฟิน
ชัวร์ครับผม The Fast Bike
อันนี้คือนั่งยานผ่านนะของเทพเจ้ากันอยู่
แล้วโอ้โหตุ๊กๆเขาแบบดูมีคลาสมากกว่าบ้านเราเองนะ
เออเขามีมีผ้า
แต่งสวยเลยอะ
เฮ้ยดูดิเขามีผ้านี้ด้วยนะ
อืม
มีผ้าที่แบบปิดกันฝนปะ มีหุ้มเบาะด้วย
นี่ราชรถแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย
ครับ
เฉพาะคันนี้เลยเฉพาะคันนี้ไม่มี
เออแต่ <laughs> แค่อื่นไม่เห็นมีนะ เนี่ยประมาณหนึ่งกิโลถ้าเราต้องเดินมาก็คือประมาณนี้ ตอนนี้เรามาถึงกันที่งานแล้วนะครับ นี่บรรยากาศหน้างาน คล้ายกับงานกาชาดบ้านเรานั่นแหละ เข้าไปเลย โหจะต้องซื้อตั๋วด้วยนะ นี่นะครับบรรยากาศในงาน บรรยากาศในงานนี่ อันนี้คือประเด็นหลักคือไม่ได้จะมาดูของนะ ประเด็นหลักก็คือจะมาดูอันนี้นะ
นี่ครับ
ฟัง
เหตุผลที่เรามาที่นี่คือจริงๆ
มันคือ
ชิงช้าแสว
ชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหรอ
กลิ่นข้าวโพดยังหอมอ่ะ
เฮ้ย เราไปลองขึ้นชิงช้าสวรรค์กันดูปะ เอาปะเป็น นี่ มันมันหมุนเร็วนะ เป็นไงบ้าง
เออแล้วมันมีอะไรแบบ safety อะไรปะ
safety อะไรอ่ะ เดี๋ยว อันเนี้ย อันนั้นพี่เห็นเห็นประตูปะ ประตูไม่มี safety ไม่มีสายเอว ไม่มี belt อะไรไม่มีสักอย่าง
ชายผู้ชนะแรงโน้มถ่วงทุกๆกฎฟิสิกส์ อันแน่
ความความ เฮ้ย เรา เราจะขึ้นอันเล็กหรือว่าอันใหญ่เดีย
ใหญ่เลย
อันใหญ่เลยจริงปะ
ใหญ่เลย
งั้นขึ้นกันสามคนก่อนนะ พี่ลีนาขึ้นก่อนนะ นาวัล
ไม่ถ้าบังไม่ขึ้นมันก็ไม่ได้ภาพไปดิว่าข้างในมันเป็นยังไง
จริงเหรอ ผมเคย
เราขึ้นด้วย
ผมเคยขึ้นแล้วนะ
ไม่แต่ว่าคนดูยังไม่เคยเห็นในมุมกล้องไง
โอเคเอา
เพราะฉะนั้นเจ้าของห้องเอ้ยเจ้าของช่องก็คงต้องไปด้วย ร่วมชะตากรรมเดียวกัน
เฮ้ย ใคร ใบทำอะไรอ่ะ ใบใบงั้นไปลองดูนะวัล ใจเย็นใจเย็น อันนี้ คืออันใหญ่เราจะไม่เล่นนะ มันกลัวมันมันน่าเสียวมันลองดูดิ เนี่ยลองดูมันไม่มี safety อะไรเลยนะแบบแล้วมันหมุนเร็วมากเลย เห็นปะ เราดูทั้งหมดคือเหล็ก น่ากลัว เราจะไม่เล่นอันใหญ่ เราจะเล่นอันนี้กัน อันนี้คือ safety นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นอันนี้กัน เราไม่ขึ้นอันใหญ่เพราะอันใหญ่ไม่มี safety ไม่มีประตู แล้วเราจะไปย้อน แล้วเราจะไป เขาเรียกอะไร จะไปบอกให้น้องๆขึ้นกันก่อน
เบียร์
ไป ไปงั้นขึ้นกัน
ไปครับ
จริงเหรอ เอาจริงเหรอ ฟินขึ้นกับ
ห้าสิบรูปี
ฟินขึ้นกับพี่ลินากับนาวันนะ
เอาแล้วตากล้องอ่ะ
แต่ผมรอถ่ายข้างล่างไง
เจ้าของช่องต้องไปด้วยไง
รอถ่ายข้างล่างไม่ดีเหรอ
เจ้าของช่องอ่ะ
ข้างล่างได้ไหม สรุปผมต้อง จะบอก
น่ากลัวมาก
จะบอกให้จังหวะเนี่ย จังหวะตรงนั้นอ่ะ จังหวะที่สามเหลี่ยมนั้นอ่ะ โคตรเสียวเลย
แม่งหมุนน่ากลัวมากอ่ะ
เสียวแบบ
ห้าสิบบาทนี่คือกี่รอบอ่ะ
ห้าสิบลูกนั่นแหละดูมันหมุนแบบ unlimited อ่ะ อันนี้คือชิงช้านรกของอินเดียของจริงนะที่แบบ น่ากลัวมากจริงๆ น่ากลัวมากจนแบบบางทีไม่อยากขึ้นอ่ะ อันนี้คือไวกิ้งไวกิ้งไวกิ้งกำลังทำงานแล้วทุกคน ไวกิ้ง ไวกิ้งเนี่ยอันนี้คือไวกิ้งที่จะหมุน ไวกิ้งคือดีมากเลย ไป ซื้อตั๋วก่อน ตั๋วเท่าไหร่ครับ
ตัวละห้าสิบรูปีครับผม
ห้าสิบรูปีประมาณยี่สิบห้าบาทนะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าขึ้นได้กี่รอบนะ
ประมาณสิบรอบแหละ เฮ้ยเดี๋ยวฟินฟินเดี๋ยวผมขึ้นก่อนเดี๋ยวผมไปด้วย อ่ะ นวันนวัน เป็นไงไม่เสียวอ่ะชิงช้านี่มัน
น่าจะเสียวแหละไม่มีประตูให้ด้วย
มีความรู้สึกยังไงบ้างจะได้ขึ้นชิงช้าที่เร็วที่สุดใน
น่ากลัว
ในโลก เป็นครั้งแรกดูดูประตูนะทุกคน มันไม่มีประตูมันไม่มีเบลมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ เนี่ยแค่นี้เอง แล้ว ไอ้ใบขึ้นไอ้ใบนี่กรีด ไอ้ใบนั่นเด็กลักเนาอยู่เด็กลักเนานะเด็กเด็กมหาลัยด้วย เมื่อกี้กรีดลั่นเลย ซาฟินครับซาฟินมิสซาอ่ะ รู้สึกไง
อ่า จัด
ชาร์โลกยิมโดโนโดโน ส
แอบใจหวั่นนิดนึงครับ
ทำไมใจแผ่วทำไมหน้าแผ่วแล้วรู้สึกว่าหน้าแผ่วแล้วแต่ละคน
คือมันน่าเล่นนะแต่พอมาอยู่ข้างหน้าจริงๆแล้วแบบ
มันน่ากลัวอยู่นะ
ลองดูนะมันไม่มี safety เลยอ่ะ ฟินไปกับผมหรือว่าไง
พี่ไปก่อนก็ได้อ่านทางนั้น
ฟิน เนี่ยดูดูมันไม่มี safety ลองดู แล้วแล้วมันหมุนเร็วมากเลยนะ โอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นน้องเดี๋ยวใจเย็นรอก่อน น้องคือใจสั่นหมดเลยนะดูรองเท้าแบบสั่นดิกๆแล้วตะกี้
ทำไมทิ้งห่างจังอะ
จะหมุนให้ครบรอบก่อนหรือเปล่าให้คนที่ลง นั่งสบายใจจ๋าเลย นั่งนั่งน้อง จี ทุกคนเราขึ้นมาแล้วนะตอนนี้ ทุกคนเราเราจับก่อนนะน้องจับก่อนหาที่จับ ทุกคนดูนะ ดูนะว่าจะเป็นยังไง ช้าสวัสดีบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ทุกคนทุกคนดูจากมุมบนสวยมากเลยทุกคนอันนี้มันยังไม่หมุนนะอันนี้คือเขายังไม่เริ่มทำงาน น้อง น้องเป็นไง
โคตรสูง
ทุกคนตอนนี้เริ่มจะหมุนแล้วนะโลนี่แบบสั่นดิกๆแล้ว จริงๆไม่ไม่ได้กลัวขนาดนั้นแต่ว่าแบบ มันมันไม่มี safety อะทุกคนก็เลยแบบน่ากลัวหน่อยนึงใช่ไหม
มันสั่นนะ
อันนี้ขนาดยังไม่หมุนนะเดี๋ยวไปลองดูกันว่าตอนหมุนจริงจะเป็นยังไง
รถไฟเหาะ
ใช่ใช่อาฝั่งนู้นคือรถไฟไม่ไม่ใช่รถไฟเหาะเป็นรถไฟอะไรกันทุกคนเขาจะเริ่มหมุนแล้วนะ ทุกคนมันเริ่มเร็วแล้วทุกคน จังหวะลงเนี่ย จังหวะลงคือแบบมาชาลอ มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเลย
เหมือนตัวปิวอ่ะ
ฮะ
เหมือนตัวจะปิวอ่ะ
มาแล้วเฮ้ยจำไม่ดีนะน้องโทรศัพท์อ่ะ เหมือนกล้องจะหล่นเหมือน ใบ ใบลงแล้ว มันมันช้าลงหน่อยนึง
เออมึนหัว
มันช้าลงหน่อยนึงทุกคนดี เออมันจะเร่งอีก
แล้วไฟแม่งมองอยู่นั่นแหละนะ
มันจะเร่ง
เออ
มันจะมันจะเริ่มเบามันเริ่มเบาแล้ว
มันเหวี่ยงอ่ะ
เบาพอใบใบไม่ต้องแรง
แล้วดูไฟมันมองแล้วอ่ะ
มันมองแบบบูลลี่อะนะเนาะเฮ้ยทำไมกากยังวะอะไร
ตรงเวลามันจะขึ้นสุดแล้วแม่งน่ากลัว
เวลาขึ้นไปเนี่ยแบบขึ้นมุมขอบใช่
มันเหวี่ยงอ่ะเอที่นั่งมันเหวี่ยง
แล้วมันไม่มีประเด็นคือมันไม่มี belt นะแบบ belt ที่ที่มารัดตัวเราอะเนี่ยคือเราต้องแบบเอาขาเอาขาจับเองเอามือจับเอง ทุกคนดู ทุกคนดูบรรยากาศนะบรรยากาศดีมากเลย ข้างบน
เฮ้ย
คน อะไรอ่ะทำไมหมุนได้แค่นี้เองเหรอเนี่ยช้าเองเหรอ อะไรเนี่ยจริงเหรอ ถามจริง โอ้ ความเร็วประมาณโอ้ย จังหวะลงคือมันเสียวมากจังหวะลง ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เฮ้ยอะไรมันดังอะเนาะเฮ้ย เฮ้ยอะไรมันดัง มันมีเหล็ก
ที่นั่งมันแก๊กอะ
มันมีเหล็กดังแก๊ก น็อตหลุดปะเนี่ย ทุกคนโน้ตเหมือนโน้ตหลุดเสียง อ๋อไม่ใช่มันคือต้นไม้
อ๋อเสียงกับต้นไม้
ทุกคน ไม่เอาแล้วนะทีหลัง ไม่ต้องชวนไม่ต้องเชิญเล่นชิงช้านรกอินเดียแล้ว ไม่เอาแล้วจริงๆขอบายคนอื่นจะเล่นก็เล่นเถอะไม่เอาแล้วหมอไปเล่นอย่างอื่นต่อ นวันเป็นไง
ของวิว
โอ้น้องเขาแบบรู้สึกชิลๆมากเลยไม่เห็นรู้สึกอะไร สองใบนั่นนะ ไง เป็นไงนะ
ทีแรกก็ไม่ค่อยกลัวเดี๋ยวสักพักคนนี้ เอาซะแบบผมหลุดไปแล้วอะโอ้โหดูดิปากซี่แบบมือสั่นหมดแล้วอะตอน
เฮ้ย
ไม่คือคนนี้ก็กลัวเว้ยมันโทษเราอย่างเดียวไม่ได้เว้ยเราแค่บิวอารมณ์
เออมันบิ้วอารมณ์จริงๆเราแบบเราสร้างคอนเทนต์ไงแบบไม่ได้กลัวนะใช่ปะ
เราแค่สร้างคอนเทนต์
เออไม่ได้กลัวเลยจริงๆอ่ะ
ไม่กลัวเลย
ดูเนี่ยดูดู ดูทุกคนดูคอน control นะ control เครื่อง เวลาจะปล่อยให้ชิงช้าไปก็ slow มันก็จะไปเครื่องชิงช้าก็จะหมุนไป ไปมันก็ slow จะหยุดก็ เบรกเบรกมือนะ handbrake ไป
ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
พี่ลีนา เป็นไง
ดูขอบตาด้วย
ดูขอบตาร้องให้เหรอ โอ้ ไม่เอาแล้วไม่เอาไปไป เล่นอันนี้ดีกว่าไปเล่นทำไมอันนั้นน่ากลัว โอ้มีปืนให้ยิงด้วยนะ ยิงไม่ไหวแล้วมือสั่นดิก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 เลย
ก็คือแบบด้านบนใช่ไหมมันก็จะแบบเหมือนแบบเราจะล่วงอ่ะ
เออมันไม่มี safety ด้วยมันจะร่วงผม
แล้วเสียงดังแก๊กแก๊ก
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันอย่างอื่นกันต่อ ทุกคน ขอรีวิวการเล่นชิงช้านรกของอินเดียแบบโคตรเสียวมึนมากมันหมุนเร็วอ่ะเร็วแบบปุ๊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 บแล้วผมนี่แบบ ใจหายวิว คือไม่ทันหายใจอ่ะ เรา เราขอพอแค่นี้นะใครชวนอีกรอบหลังก็ไปเถอะไม่ไม่ไปแล้วผมขอขอบายก่อนเดี๋ยวไปดูอย่างสถาสถานีต่อไปกันดีกว่าไปหาของกินก่อนดีกว่าหิวมากตอนนี้
อยากกินแบบเนี้ย
ชิงช้าสวรรค์ทำให้น้ำตาลตกนะเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำตาลนิดนึงขอเพิ่มน้ำตาลก่อนभैया ये ये वाला कितना हुआ है?
हाँ, कौन सा भैया?
ये
ये ओरियो चालीस रुपए
चालीस रुपए का।
एक स्कूप,
हाँ
एक स्कूप चालीस रुपए बनी।
दोनों दोनों चालीस का, दो फ्लेवर दो फ्लेवर चालीस का।
वन स्कूप चालीस रुपए, डबल स्कूप उसी में सत्तर रुपए।
सत्तर रुपए ก็คือรถรถเดียวอ่ะสี่สิบรู สองรถหกสิบรู ผมเอา พี่เอาแบบไหน ฮะ ผมนี่เหงื่อแตกซกๆแบบดูไม่ คนดูน้องเขาเล่นดินั่นอ่ะ แล้วน้องมันขึ้นไม่เสียวเลยวะ โน่นอ่ะอยู่ปลาย อยู่ปลายไวกิ้งเลยอ่ะ โอ้ย โคตรเสียวอะเป็นผมไม่ไหวไม่ไหว ผู้ใหญ่นี่คือกรี๊ดกันลั่นนะแต่ว่าเด็กยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาลองกุลฟีกันนะครับ
बहुत बढ़िया होगी सर, दूध मलाई की बनी है।
ไอไอศครีมหลอดบ้านเรานั่นแหละไอศครีมหลอด
แม่งใส่มาซาล่าด้วย
ใส่มาซาล่าจริงปะ เนี่ยวิธีการทำกุลฟี่ของ ต้องปิดด้วยไม่อยากคนคน เปิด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 ให้ก่อน เปิดให้เขาก่อน ว้าว
กุลฟี่มาซาล่า
กุลฟี่มาซาล่านะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ากุลฟี่มาซาล่าเป็นไง อร่อย อร่อยอยู่ได้อยู่ หมดแล้วอ่ะสามวิหมด ไปดูร้านอื่นกัน ทุกคนต่อไปเราจะไม่เล่นเลยนะชิงช้าสวรรค์เราจะเล่นอันนี้ ถ้าใครชวนจะเล่นแค่อันนี้เท่านั้นเลย ไม่เล่นอันใหญ่แล้ว เชื่อ เฮ้ยไบ ลืมจ่ายตังค์ भैया पैसा नहीं दे दो
पैसा नहीं दिया भैया, चले गए हम, ध्यान नहीं दिया ना आपके नहीं दे रहा।
วันนี้ बीस रुपए का
जी जी धन्यवाद सर, वापिस तो आए सर, धन्यवाद सर।
ตะกี้เราลืมจ่ายตังค์เนี่ยไปกินไอติมแล้วก็เดินพ้นไปแล้วนะ
กินเสร็จแล้วทำเนียนเลยนะเมื่อกี้ พอกินเสร็จปุ๊บแล้วเดินออกไปลืมจ่ายตังค์เลย
เจ้าของร้านก็ไม่ทักแล้วก็คือถ้าไปนี่เลยแล้ว ทุกคน มิติใหม่ของการถ่ายรูปของอินเดีย ที่ไทยยังเข้าไม่ถึงนะ มาดูอันนี้กัน ว้าว มันจะมีกล้องแล้วก็หมุนรอบตัวเราเลยนะ ข้างล่างก็คือฐาน นี่คือเจ้าของร้านนะ มิติใหม่ของประเทศไทย มิติใหม่ของประเทศอินเดียนะครับ คือการถ่ายรูป สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อย ที่แบบหมุนรอบตัวเราไม่ต้องหมุนไปละเราไม่ต้องหมุนกล้องนะเราแค่เดินเดิน เราแค่ยืนอยู่กับที่ แล้วกล้องมันจะหมุนเอง คนเพื่อนหายเพื่อนหายไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้ หรือว่าเขาไปขึ้นข้างในกันเลย เดี๋ยวเราไปดูเดินดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะในงาน ได้เลยโอ้ เป็นไงกันบ้างครับชิงช้าสวรรค์ชิงช้านรกของอินเดียในบรรยากาศที่เล่นตะกี้จริงๆผมไม่ได้เสียวเลยนะอันนั้นมันคือคอนเทนต์ผมผมแค่แบบแกล้งเสียวไปงั้นๆเลยจริงๆแบบชิลมากหมุนหมุนเบานิดเดียวเอง แต่แต่คือแต่คือเสียวจริงอะความเร็วมันแรงมากไม่เชื่อลองถามฟินดูฟินตะกี้เขาแบบตกใจแต่ไม่เราไม่ได้ถ่ายไว้ไงเขาตกใจผวาตะกี้ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้วันหลังเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปดูไปชมอะไรของอินเดียไปเจอกันในรอบหน้า รอบนี้ ไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe YouTube The Fast Bike นะครับ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันนมัสการ